มีเกณฑ์หมุนเงินเป็นจังหวะที่เงินของคุณนั้นมีเกณฑ์เข้าออกตลอดเวลาจะมีค่าใช้จ่ายที่เยอะมากๆกับครอบครัวบุตรหลานหรือบริวารเป็นจังหวะที่คุณต้องบริหารจัดการทุกๆเรื่องราวด้วยความรอบคอบครับ กลับมาพบกับอาจารย์น็อตอีกครั้งนะครับคำพยากรณ์ดีๆสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนประจำวันที่ 7 ถึงวันที่ 13 กันยายนนี้ครับการเงินเป็นจังหวะหมุนเงินครับคุณมีเงินเข้าออกตลอดเวลาดาวการเงินของคุณนั้นก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระหรือเรือนการเงินของคุณและเรือนลาภะจรในเรือนภพปุตตะปุตตะอันหมายถึงโปรเจกต์โครงการบุตรหลานหรือบริวารคุณจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับในเรื่องของบุตรหลานบริวารคนรอบตัวรวมถึงภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางที่คุณอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ทำให้ต้องบริหารจัดการให้รอบคอบและมีโอกาสที่จะใช้เงินลงทุนไปกับความรู้ใหม่ๆเป็นการพัฒนาทักษะและหาโอกาสใหม่ๆให้กับตนเองการขยายช่องทางในเรื่องของโลกออนไลน์แล้วก็นายหน้าการทำ Affiliate เป็นจังหวะที่คุณจะได้สร้างผลกำไรและพัฒนาให้เกิดรายได้ได้หากรู้จักการใช้ความคิดสร้างสรรค์และก็ใช้ connection ให้เกิดประโยชน์จะช่วยให้การเงินสดใสเงินที่เคยรั่วไหลจะค่อยๆถูกทดแทนด้วยรายรับก้อนใหม่อย่างมั่นคงเสริมมงคลนะครับคุณควรที่จะบูชาองค์อนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีรุ่นเศรษฐีครองเมืองเพื่อเสริมหนุนดวงชะตาเป็นมงคลเสริมในเรื่องของโชคลาภแล้วก็ความสำเร็จครับการงานของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนในจังหวะนี้เหมือนคนหมดไฟขาดแรงบันดาลใจเพราะว่าดาวการงานของคุณนั้นก็คือดาวอังคารนะครับเจ้าเรือนสหัชชะนะครับแล้วก็เจ้าเรือนกัมมะนั้นจรเป็นมรณะต่อดวงชะตาเข้าเกณฑ์พินทุบาทประกอบกับเป็นจังหวะที่ดาวเสาร์โคจรพักองศาและทับดวงชะตาเปรียบเสมือนคุณนั้นอยู่ท่ามกลางภาระและแรงกดดันรอบๆด้านแต่ปัญหาที่เข้ามานั้นไม่ได้เป็นอุปสรรคถาวรครับหากแต่เป็นบททดสอบที่ทำให้คุณได้ฝึกฝนเรียนรู้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและได้เรียนรู้รับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแบบไม่ได้คาดคิดเป็นจังหวะที่คุณเหมาะกับการสะสางงานเก่าๆงานที่ค้างค้างหรือปรับปรุงสิ่งที่เคยทำผิดพลาดให้กลับมาดียิ่งขึ้นแม้จะเหนื่อยล้าและก็เป็นกังวลแต่คุณเชื่อมั่นได้เลยครับว่าปลายสัปดาห์จะเปลี่ยนแปลงคลี่คลายไปอยู่ในมุมที่ดีอย่างแน่นอนดวงการงานของคุณจะเริ่มเปิดโอกาสใหม่ๆจะเริ่มเข้ามาจะทำให้คุณมีกำลังใจและก็มีโอกาสดีๆอีกครั้งเสริมมงคลคุณควรบูชาเหรียญพระราหูทรงครุฑหลังดวงดีนะครับเพื่อเปลี่ยนแปลงดวงชะตาพลิกร้ายกลายดีครับความรักคนมีคู่ต่างฝ่ายต่างมีความเป็นตัวของตัวเองทำให้บางครั้งจังหวะของการสื่อสารนั้นอาจจะไม่ได้ลงรอยเท่าไหร่นักเพราะว่าดาวอาทิตย์นะครับเจ้าเรือนปัตตนิหรือเรือนคู่ครองของคุณได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ร่วมกับดาวพุธแต่ก็เล็งกับดาวประจำตัวก็คือดาวราหูนะครับซึ่งได้ตำแหน่งเป็นคู่ศัตรู คู่ครองของคุณนั้นอาจมีอารมณ์ละไม้คล้ายกับเด็กๆเอาแต่ใจหรือขี้งอนไปนิดนึงจึงควรใช้ความเข้าใจและการพูดคุยอย่างนิ่มนวลเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดต่างๆคนโสดคุณจะมีคนเข้ามาในรูปแบบที่คารมดีคุยเก่งพูดเก่งทำให้ใจคุณสั่นไหวอยู่บ้างแต่คุณยังไม่ควรรีบร้อนเปิดใจเพราะอาจมีเงื่อนงำแอบแฝงความรักที่แท้จริงนั้นมันต้องค่อยๆเรียนรู้ครับต้องใช้ระยะเวลาเรียนรู้กันไปจังหวะนี้เป็นจังหวะที่อาจารย์จะแนะนำคุณในเรื่องของการโฟกัสเรื่องงานและก็เอามาพัฒนาตัวเองในเรื่องงานจะดีที่สุดสุขภาพเป็นจังหวะที่คุณมีความเครียดสะสมอันกระทบกับในเรื่องของระบบประสาทและก็สมองเพราะว่าดาวเสาร์นะครับโคจรพักองศาและยังทับจุดเกิดของตัวคุณเองทำให้คุณมีความเครียดสะสมปวดศีรษะมึนตื้อหรือปวดตั้งแต่ท้ายทอยลงมาปัญหาเหล่านี้นั้นเกิดจากความวิตกกังวลมากจนเกินไปรวมถึงการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอด้วยครับควรปรับวิถีชีวิตให้สมดุลลดการหมกมุ่นโฟกัสที่ตัวเอง back to step กลับมาดูแลตัวเองเป็นหลักนะครับครบถ้วนกระบวนความแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพก่อนจากกันในวันนี้อาจารย์ก็ต้องขอฝากเอาไว้ให้คิดความอดทนนั้นเป็นบาทฐานของความสำเร็จขอให้มีความมุ่งมั่นอดทนและใช้ความพยายามขับเคลื่อนชีวิตรับรองเลยว่าชีวิตนี้คุณจะก้าวหน้าเข้าไปสู่เส้นชัยอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้อาจารย์น็อตก็ต้องขอฝากติดตามนะครับทุกช่องทางของทีมโหราsidfuntong เพื่อที่ทุกท่านจะไม่ได้พลาดการอัปเดตคำพยากรณ์ดีๆแบบนี้ครับวันนี้อาจารย์น็อตต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ